คุณหนึ่งมีวิทยุ แจ้งองค์กรเชิญรวมกันที่จุดบอลลูนตรงนี้ครับผม ครับเพื่อการ
งานบริเวณ ด้านของอาคารนี้นะครับ รายงานตัวที่กองบัญชาการเหตุการณ์
ก็ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่บอกว่ามีเพลิงลุกไหม้ที่โรงเรียนจ่าการบุญประมาณทุ่มกว่าๆซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของเราก็ระดมกำลังกันมารวมทั้งขอความช่วยเหลือไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่รอบๆนำกำลังมาเสริมก็เข้าปฏิบัติการตั้งแต่ทุ่มกว่าๆเป็นการไหม้ อาคารไม้หนึ่งหลังนะคะ โดยที่อาคารหลังนี้เป็นอาคารของศูนย์วัฒนธรรมของโรงเรียนจ่าการบุญเนื่องจากไฟมันลุกมาก การปฏิบัติงานเมื่อคืนนี้ส่วนหนึ่งก็พยายามสกัดเพลิงแต่อีกส่วนหนึ่งก็พยายามเลี้ยงอาคารรอบๆไว้เพื่อไม่ให้ไฟลุกลามเข้าไป สุดท้ายเนี่ยการปฏิบัติงานโดยบูรณาการร่วมกันรวมทั้งศูนย์ปภ. 9 เขต 9 ก็มาร่วมด้วยปภ.จังหวัดก็มาร่วมด้วยมทบ39ก็มาด้วยรวมทั้งของพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเราทั้งหมดมาร่วมด้วยจำนวนมากนะคะก็สามารถระงับเพลิงไม่ให้ลุกลามไปได้เนี่ยประมาณสัก2 ทุ่มกว่าๆ2 ทุ่มครึ่ง ก็เหตุการณ์ทุกอย่างก็สงบลงสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้ สถานการณ์เบื้องต้นที่ได้รับรายงานก็เสียหายประมาณอย่างนี้นะคะก็เสียอาคารไม้หนึ่งหลังแล้วก็ข้าวของที่อยู่ในอาคารเสียหายทั้งหมด รวมทั้งกำลังสำรวจดูว่าพื้นที่รอบข้างเนี่ยมีอะไรเสียหายอีกกำลังสำรวจอยู่ว่า เสียหายประมาณใดแต่วันนี้เรามาเนี่ยอาคารเนี่ยก็เสียหายประเมินราคาแล้วประมาณ6 ล้านกว่านะคะแล้วก็คร่าวๆตัวเลขคร่าวๆจากทางโรงเรียนแจ้งบอกว่าเครื่องดนตรีข้าวของที่อยู่ในอาคารอีกประมาณ6 ล้านกว่าเพราะฉะนั้นการเสียหายครั้งนี้จะประมาณ 12-13 ล้านค่ะ